ครับสำหรับวันนี้นะครับก็มาพบกันอีกครั้งครับสำหรับช่องสงครามเลือดพันปีทีวีวันนี้ก็จะมานำเสนอเรื่องราวของสาระบลีชกับประวัติของตัวละครวันนี้ก็จะมานำเสนอ อดีตอันดับที่สามของหน่วยที่สิบเอ็ดที่ได้ก้าวขึ้นมาเป็นรองหัวหน้าของหน่วยที่สิบเอ็ดแล้วในเหตุการณ์ของบลีชภาคจบมาดาราเมะ อิกคาคุ หลังจากที่ยาจิโร่นั้นได้กลายเป็นตัวตนของดาบฟันยานของซาราคิไปแล้วก็ไม่ได้กลับมาอีกเขาก็ได้เข้ามารับตำแหน่งแทน เชื่อว่าชายหัวโล้นคนนี้คงเป็นคนโปรดของใครบ้างแหละเพราะผมนั้นก็ชอบเจ้าตัวนี้นะถึงแม้ว่าบทบาทมันจะดีอยู่ในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้เก่งหรือจะโหดอะไรมากนักเป็นบุคคลระดับรองหัวหน้าหน่วยหรือต่ำกว่าที่สามารถปลดปล่อยบังไคได้หนึ่งในไม่กี่คนของเรื่อง อิกาคุคือผู้มุ่งมั่นในหัวหน้าหน่วยซาราคิเกมจิเป็นอย่างมากเรนจิที่รู้ว่าเขานั้นปลดปล่อยบังไคได้เคยเสนอให้เขานั้นแสดงตัวเพื่อรับตำแหน่งหัวหน้าหน่วยที่ว่างอยู่ก็คือหน่วยที่สาม ห้าและก็เก้าของกลุ่มไอเซนที่ทรยศไป แต่อิกาคุนั้นปฏิเสธที่จะแสดงตัวและขออยู่ภายใต้การนำของหัวหน้าซาราคิเท่านั้น คือการเป็นหัวหน้าหน่วยนั้นนะครับการที่สามารถปลดปล่อยบังไคได้ก็เหมือนจะมีความเหมาะสมเพียงพอแล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันอาจไม่ได้บ่งบอกถึงความเก่งบังไคของแต่ละคนก็มีสไตล์เป็นของตัวเองจะพูดว่าบังไคของใครนั้นเก่งกว่าก็พูดได้ยากครับเพราะแต่ละสายแต่ละธาตุนั้นก็มีความแตกต่างกันแต่อย่างที่ได้บอกไว้ในท้องเรื่องนะครับผู้ที่ใช้บังไคได้แล้วครั้งแรกจะต้องใช้เวลาอีกประมาณสิบสี่ปีครับเพื่อที่จะใช้มันได้อย่างชำนาญ สำหรับคนที่ปลดปล่อยบังไคครั้งแรกออกมาก็เชื่อได้เลยครับว่ายังไม่สามารถที่จะควบคุมมันและใช้มันได้อย่างเต็มที่ครับ อิกาคุเป็นอันธพาลข้างถนนในเขตของเมืองลูคอนเป็นเสมือนกับอันธพาลข้างถนนครับที่ชอบท้าตีท้าสู้ไปวันๆจนคนในเมืองนั้นไม่มีใครเก่งพอที่จะเอาชนะเขาได้ โดยเขานั้นมีเพื่อนสนิทก็คือยูมิจิกะที่คอยตามเขาไปตลอดเพื่อที่จะหาคู่ต่อสู้เก่งๆและประลองฝีมือ แต่แน่นอนว่ามันหายากแล้ว จนกระทั่งวันหนึ่งอิกาคุนั้นได้เจอกับเด็กหญิงและชายคนหนึ่งที่ดูมอซอแต่มือของเขาก็พกดาบอยู่ซึ่งน่าจะดูเก่งกาจอีกด้วย อิกาคุผู้ที่ยโสได้หาเรื่องผิดคนซะแล้วเพราะชายที่อยู่ตรงหน้าเขาก็คือซาราคิเกมจิ ซาราคิที่รู้สึกคันไม้คันมืออยู่พอดีเมื่อมีคนมาท้าสู้จะปฏิเสธได้ยังไง ทั้งคู่ประดวลดาบกันและได้ต่อสู้กันโดยไม่ออมมือสู้กันอย่างเต็มที่ผลปรากฏก็คืออิกาคุได้พ่ายแพ้อิกาคุจึงขอให้ฆ่าเขาซะเนื่องจากเขานั้นแพ้แล้วแต่เกมจิบอกว่าเจ้านั้นโชคดีแค่ไหนแล้วที่รอดตายจากคมดาบของข้ามาได้เพราะตัวของข้านั้นเมื่อได้สู้ไม่มีการออมมืออยู่แล้วจงเก็บชีวิตของเจ้าเอาไว้ซะแล้วกลับมาเอาชนะข้าให้ได้มันจะดีกว่า อิคาคุที่บาดเจ็บได้รักษาตัวอยู่หลายวันพยายามสืบหาเบาะแสของซาคิเกมจิผู้นี้ จนวันหนึ่งยูมิจิกะได้บอกข่าวกับเขาว่าซาคิผู้นั้นได้เอาชนะหัวหน้าหน่วยแล้วกลายเป็นหัวหน้าหน่วยที่สิบเอ็ดแห่งสิบสามหน่วยพิทักษ์ไปแล้ว จากความคิดที่เขานั้นจะเหนือกว่าซาคิผู้นั้นกลับแปลเปลี่ยนเป็นความชื่นชมยกย่องอิคาคุและยูมิจิกะได้มาหาซาราคิเกมจิ ได้ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกของหน่วยที่สิบเอ็ดโดยอิคาคุก็เป็นอันดับที่สามและยูมิจิกะก็เป็นอันดับที่ห้า เหตุผลที่ไปอยู่อันดับที่ห้าเพราะเขาไม่ชอบเลขสี่นั่นเองครับ พวกเขาได้ร่วมต่อสู้และรู้สึกสนุกอย่างมากเมื่อได้ต่อสู้กับซาราคิเกมจิ หลังจากนั้นเดนจิก็ได้ย้ายมาจากหน่วยที่ห้ามาเป็นอันดับที่หกและรู้จักสนิทสนมกับฮิคาคุเป็นอย่างมาก ในยามว่างก็จะชักชวนให้ฮิคาคุนั้นสอนวิชาการต่อสู้ให้ ฮิคาคุสอนให้เขานั้นจนหมดวิชาที่จะสอนเพราะเหตุผลว่าแต่ละคนนั้นล้วนมีสไตล์การต่อสู้เป็นของตัวเองที่แตกต่างกันเดนจินั้นไม่จำเป็นที่จะต้องสู้แบบวิถีของฮิคาคุก็เลยให้เขานั้นต้องฝึกฝนด้วยตัวเองเพื่อที่จะได้มีรูปแบบของตัวเอง เรนจิได้เข้าฝึกกับอิคาคุจนอาจเข้าถึงขั้นรูปธรรมที่สามารถสื่อสารกับดาบฟันวิญญาณได้และหลังจากนั้นไม่นานเรนจิก็สามารถเข้าถึงขั้นบังไคได้นั่นเองครับ แม้เรนจิจะพยายามขอร้องให้อิคาคุนั้นใช้บังไคโชว์บังไคให้ดูหน่อยสักครั้งหนึ่งแต่แน่นอนครับอิคาคุมันก็ไม่ยอมแสดงให้ดูสักทีหนึ่ง โดยดาบฟันวิญญาณของอิคาคุนั้นมีชื่อว่าโฮซุกิมารุ เมื่อปลดปล่อยในขั้นที่ไคจงยืดออกโฮซุกิมารุ ตัวดาบจะแปลเปลี่ยนเป็นหอกหรือจะถอดออกเป็นกระบองสามท่อนก็ได้ ความสามารถในขั้นที่ไคนี้คือการใช้ในการต่อสู้หรือการแปลเปลี่ยนเป็นกระบองสามท่อนได้ ซึ่งมันจะไม่มีรูปแบบการโจมตีใดๆครับ เพราะอิคาคุนั้นมีฝีมือในการต่อสู้เป็นของตัวเองและทักษะการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วเขาเพียงแค่ใช้มันเป็นอาวุธในการโจมตีโจมตีออกไปได้อย่างรุนแรงและดูเหมือนว่าอิคาคุนั้นจะรู้สึกสนุกตลอดเวลาที่เขานั้นได้จับดาบต่อสู้นั่นเองครับ โดยตัวตนของดาบฟันวิญญาณที่แท้จริงนั้นเป็นชายผิวสีน้ำตาลร่างสูงใหญ่ขนดก ซึ่งก็ยากที่จะบอกว่าเป็นตัวอะไรนะครับบางคนอาจจะบอกว่าหน้าตาก็คล้ายๆกับลิงแต่ส่วนตัวผมนั้นคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบกิเลนไฟนะครับอาจจะเป็นมังกรชนิดหนึ่งที่อาจเชื่อมโยงกับตัวดาบในขั้นบังไคนั่นเองครับ คิดยังไงก็ลองบอกกล่าวกันมาได้ครับ ในขั้นบังไคของอิคาคุนี้นะครับเขาแทบจะไม่ยอมใช้มันเพราะกลัวว่าคนอื่นจะรู้แต่ก็นะเมื่อมันจวนตัวจริงๆประจวบเหมาะกับไม่มีใครเห็นอิคาคุก็จะปลดปล่อยมันออกมาบังไคดิวมอนโฮซุกิมารุ ตัวดาบจะแยกออกจากกันสามส่วนแต่ยังมีโซ่ยึดติดกัน สองอันเป็นดาบที่ถือไว้ในมือสองข้างใช้ในการโจมตีเป็นดาบอันใหญ่ที่ทรงพลังมากๆแล้วอีกอันก็เป็นดาบอันใหญ่ที่ลอยอยู่ด้านหลังของเขามีลวดลายมังกรอยู่ด้วย ความสามารถในขั้นบังไคนี้คือการโจมตีที่รุนแรงมากแม้จะไม่มีความเร็วหรือทักษะการป้องกันใดๆแต่เมื่อโจมตีหรือฟาดฟันออกไปมันก็จะมีพลังอันมหาศาลเจาะโล่ของอารันคาที่แข็งแกร่งได้อย่างสบาย ส่วนกระบวนท่าไม้ตายขั้นสุดยอดก็คือการปลุกพลังให้ลวดลายมังกรที่ตัวของดาบอันใหญ่นั้นสีแดงเข้มโดยการหมุนควงมันไว้ด้านบนศีรษะ จากหางถึงหัวแถบสีแดงนั้นเต็มเมื่อไหร่มันจะระเบิดพลังออกมาอย่างมหาศาลครับจัดเป็นการโจมตีที่รุนแรงมากๆครับ อิกาคุใช้มันครั้งแรกในการต่อสู้กับอารันคาโอเนสและก็เอาชนะมาได้ ส่วนในการต่อสู้อื่นๆก็ได้ปลดปล่อยบังไคก็เช่นภาคร่างเทียมที่ได้ต่อสู้กับร่างเทียมของทาราคิเคมาจิและก็ใน Bleach The Movie ภาคสองนั่นเองครับ อิกาคุนั้นจัดได้ว่าเป็นอีกคนหนึ่งครับที่ดื้อดึงมากเกี่ยวกับการใช้บังไคของเขาเขาแทบจะไม่ยอมปลดปล่อยมันออกมาในทุกๆสถานการณ์เพราะกลัวว่าคนอื่นจะรู้จะเห็น แรกเริ่มอาจมีเรนจิและยูมิจิกะที่รู้แต่ในภาค The Movie สอง อิตากายะรันงิคุและลูเคียก็รู้เช่นกันนอกจากนี้ยังมีอิบะและโคมามุระที่รู้เรื่องนี้ด้วยหลังจากในภาคอารันคาที่อิบะนั้นได้ต่อว่าอิคาคุเป็นอย่างมากที่เขาไม่สามารถป้องกันแต้งเสา ที่เขานั้นได้รับหน้าที่มาดูแลโดยเขานั้นไม่ยอมปลดปล่อยบังไคเข้าสู้เพราะกลัวว่าคนอื่นจะรู้และโคมามุระที่อยู่แถวนั้นด้วยก็แอบได้ยิน หรืออาจจะมีมายุริและอิจิโกะที่รู้เรื่องนี้ด้วยรวมๆแล้วก็หลายคนอยู่นะที่รู้เรื่องนี้ แต่แน่นอนครับนั่นอาจไม่ใช่เหตุผลที่แท้จริงที่อิคาคุนั้นไม่ยอมปลดปล่อยบังไคออกมาเพราะกลัวว่าคนอื่นจะรู้ เพราะว่าหัวหน้าทาคิของเขาในตอนนั้นยังไม่สามารถปลดปล่อยบังไคได้การที่อิคาคุนั้นปลดปล่อยบังไคได้จึงอาจทำให้ภาพลักษณ์ของซาราคินั้นดูแย่ลงหรืออาจจะดูเกินหน้าเกินตาของหัวหน้าไปก็ได้ เขานั้นจึงเลือกที่จะไม่แสดงมันออกมาในทุกๆกรณี อย่างในบทบาทของภาคสงครามเลือดพันปีก็เช่นกันครับอิคาคุคืออีกตัวละครหนึ่งที่เสนอหน้าได้แทบทั้งเรื่อง เป็นดังกระสอบทรายครับตลอดทั้งเรื่องเลยอันนี้กระสอบทรายของจริงครับผมยืนยันได้ได้ต่อสู้กี่ครั้งก็เจ็บปางตายเกือบทุกครั้งครับได้แต่ชิไคไม่เคยใช้บังไคเลย ครับควินซี่มันก็เก่งนะบังไคของเขาอาจจะสู้ไม่ได้แต่น่าจะจัดควินซี่อ่าแบบขนาดกลางหรือปลายแถวให้เขาสักตัวหนึ่งได้โจโหดสักหน่อยก็ยังดีควินซี่คิดโง่ๆเลยนะครับมีอักษร A ถึง Z เนี่ยก็ราวประมาณยี่สิบสี่ตัว ซึ่งที่ได้ต่อสู้จริงๆจังๆก็มีสักประมาณสิบตัวได้ซึ่งก็ใช้ทรัพยากรได้ไม่คุ้มค่าจริงๆครับน่าจะจัดให้อิกาคุเนี่ยได้โจ skill อ่าอย่างโหดสักตัวหนึ่งหรือว่าจัดแบบรุมเลยก็ได้ครับน่าจะดีกว่านะครับก็คงมีมานี้ครับสำหรับเรื่องราวของการนำเสนอเรื่องราวของมาดาราเมะ อิคาคุรองหัวหน้าของหน่วยที่สิบเอ็ดที่เข้ามาแทนยาจิรุก็ต้องขอจบไว้แค่นี้ครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วย เพื่อนๆสามารถรับชมเรื่องราวต่างๆประวัติความเป็นมาของตัวละครต่างๆได้ที่ playlist ด้านล่างนะครับตัวละครที่คุณนั้นอยากจะดูอาจจะมีอยู่แล้วใน playlist ด้านล่างนี้หรือในคลิปช่องของผมก็สามารถรับชมดูได้ครับ ครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเร็วๆนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับ